ครับนะครับว่าการคลี่คลายคดีค้ามนุษย์จนนำมาสู่การออกหมายจับ และการควบคุมตัวผู้ต้องหาเครือข่ายค้ามนุษย์จำนวนมาก มีจุดเริ่มต้นมาจากการเข้าแจ้งความ
ค่ะ
ของญาติผู้เสียหาย ซึ่งเป็นชาวโรฮิงญาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผู้เสียหายได้เปิดใจกับทีมข่าวสำนักข่าวไทย ไปติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรครับ
นี่คือภาพของนายมูฮัมหมัดกาเซม ชายชาวโรฮิงญาวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ถูกบันทึกไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของคุลาเมีย น้าชายของเขา ที่ยังคงเก็บไว้ดูต่างหน้า หลังจากกาเซมตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติ และต้องจบชีวิตลงบนเทือกเขาแก้ว อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา คูลาเมีย น้าชายของมูฮัมหมัดกาเซม ซึ่งเข้ามาทำงานและมีครอบครัวในไทยกว่า สิบ ปีแล้วเล่าว่าหลานชายหายตัวออกจากบ้านในรัฐยะไข่ประเทศพม่านานกว่า สอง เดือน ก่อนที่จะมีนายหน้าค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา ติดต่อมาเมื่อต้นเดือนธันวาคม เพื่อเรียกค่าไถ่หลานชายเป็นเงินสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เขาต้องขายวัวที่เลี้ยงไว้สองตัว จำนำรถจักรยานยนต์ และหยิบยืมเงินจากเพื่อน จ่ายให้นายหน้ารวม เก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่เมื่อติดต่อไปยังนายหน้าอีกครั้ง กลับถูกเรียกเงินเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท พร้อมลงมือทำร้ายร่างกายหลานชาย ทำให้เขาตัดสินใจแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ตัวไหนนาคนหนึ่งก็โทรหาหนูตัวเดียวก็โทรหาแล้ว บอกว่าไอ้นี่ ร้านนี้อยู่นี่อยู่ทางให้ก่อนโอ้ให้ตังค์แล้วไอ้นี่เล็กเดียวไอ้นี่ให้ตังค์นิ่งแสนแล้วไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยวกัน โอ้ยิงนิ่งแสนก่อน บอกว่าเราก็ไม่มีตังค์ไอ้นี่เราบอกว่าไอ้นี่นิ่งแสนที่ไหนห้าที่ไหนให้ใครให้ตังค์บอกว่าไอ้นี่คุยกันแล้วร้านก็คุยกันแล้วไหนนะก็คุยกันแล้วไอ้นี่บัญชีธนาคารก็ให้ไปแล้วตัวเดียวให้เสร็จแล้วไอ้นี่มีใบเสร็จก็มี บอกว่าไอ้นี่ไม่เกี่ยวกัน โอ้ยิงนิ่งแสนให้ไม่ให้ ไม่ให้ก็ลั่นก็ถูกตาย
ทุกวันนี้คูลาเมียใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เนื่องจากไม่มั่นใจในความปลอดภัย เขาไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวได้ตามปกติ คูลาเมียบอกว่าไม่เคยคิดว่าการแจ้งความเพื่อเอาผิดกับคนร้าย ต่อสู้กับการถูกฉ้อโกง เพื่อแลกกับชีวิตของหลานที่เสียไป จะทำให้มีการจับกุมเครือข่ายขบวนการค้ามนุษย์จำนวนมาก และสามารถช่วยชีวิตชาวโรฮิงญาอีกจำนวนมาก ที่กำลังตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้
ดีใจมากที่นี่ช่วยได้แล้วที่นี่ไม่ใช่ร้านนี้อยู่คนเดียวหลายคนไกนี่ช่วยได้แล้วไกนี่ก็เรากัน
ดีใจก็ว่าดีใจ
ดีใจ
คูลาเมียบอกว่ายังคงมีเครือข่ายขบวนการค้ามนุษย์อีกจำนวนมาก ทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้านที่ยังไม่ถูกจับกุม เขาไม่อยากให้มีการประกันตัวผู้ต้องหา เนื่องจากเป็นผู้มีอิทธิพล และเชื่อว่าจะกลับมาร่วมขบวนการค้ามนุษย์อีก หากได้รับการปล่อยตัว เขาบอกว่าทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือการที่ทางการพม่าให้สิทธิความเป็นพลเมืองแก่ชาวโรฮิงญา เพื่อไม่ต้องหลบหนีออกจากแผ่นดินของตนเอง และตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์อีกต่อไป
ที่อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ไหนเลยมันไม่มีประเทศไม่มีอะไรเลย ปาเตปมาก็ไม่ยอมรับไม่ยอมรับก็อันนี้ไม่มีปาเตเลยแต่ปาเตอะไรก็ได้อันนี้ช่วยได้อันเดียวเลยอันนี้ทำอะไรอะไรกินข้าวก็ได้กับพ่อแบบนี้เลย
ทุกวันนี้คูลาเมียและพยานอีกหลายคนต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดและต้องให้ปากคำเจ้าหน้าที่ในคดีค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่องเพราะพวกเขาคือกุญแจสำคัญในการเป็นพยานและนับเป็นจุดเริ่มของการสืบสวนสอบสวนขยายผลนำไปสู่การจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์จำนวนมากกนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน